เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง อานิสงส์ของการทำบุญโลงศพ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก True ไอ ดี ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ การทำบุญโลงศพ หรือการบริจาคโลงศพ ถือเป็นการทำบุญให้ทาน ที่มีอานิสงส์แรงกล้า สามารถช่วยพลิกดวงชะตาได้ และเชื่อกันว่า สามารถสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงต่ออายุ ให้กับคนที่กำลังดวงตก หรือประสบปัญหาในชีวิตได้อีกด้วย การทำบุญโลงศพ นอกจากเป็นการทำบุญให้กับผู้ตายแล้ว ยังเป็นการทำบุญต่อญาติของผู้ตายอีกด้วย เพราะบางครอบครัว อาจกำลังเดือดร้อนขาดเงินในการจัดหาโลงศพ เพราะหมดเงินไปกับค่ารักษา หรือมีฐานะยากจนมาก หากได้รับการช่วยเหลือก็สามารถที่จะคลายทุกข์ใจลงไปได้ บางรายเป็นศพไร้ญาติน่าเวทนา การบริจาคโลงศพ ก็สามารถช่วยสงเคราะห์แก่ผู้ตาย ไม่ให้เป็นที่อุจจาตา การทำบุญโลงศพ จึงมีอานิสงส์แรง และเชื่อว่าช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นมากมายหลายประการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ ไม่ไร้ญาติขาดมิตร สอง เมื่อเจออุปสรรคในชีวิต ก็จะได้รับการช่วยเหลือ สาม แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ สี่ ช่วยสะเดาะเคราะห์และต่ออายุขัย ห้า คลี่คลายปัญหาด้านการเงิน ตามที่หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง จังหวัดอุทัยธานี ได้ตอบคำถามจากหนังสือ หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษเล่มสี่ หน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ความตอนหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าเคยพบมาหลายรายแล้วนะ ถ้าเขาอุทิศโลงศพแล้วรวยทุกราย นี่เรื่องจริงๆนี่พบมาจริงเลยนะ อันดับแรก เขาต่อโลงไว้ที่บ้าน สี่ถึงห้า ลูก ต่อต่อมาก็เพิ่มหลายลูกขึ้น แล้วก็มีคนร่วมหุ้นส่วน และฐานะเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่เคยเห็นมาแล้วนะ คือเอาผลปัจจุบัน เวลานั้นเขามีความทุกข์ยาก ญาติเขาตาย เจ้าภาพหนักใจมาก ไม่มีเงินก็ต้องกู้เขา สถานที่กู้ก็ยังไม่แน่ จะไปกู้ได้ที่ไหน หนักใจไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะทำบุญโลงศพ หรือบริจาคโลงศพที่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การทำบุญด้วยใจที่สะอาด และมีเมตตาปรารถนาที่จะสงเคราะห์อย่างแท้จริง เสมือนว่าหากเป็นคนใกล้ชิดของเรา หรือตัวเราเองต้องประสบเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา หากมีผู้ใดมีความกรุณาช่วยเหลือ ไม่ให้เรานอนทิ้งร่างอย่างอนาถา เราก็ย่อมรู้สึกซาบซึ้งใจ และอยากตอบแทนอยากอวยพรให้ท่านผู้นั้นเป็นสุข หากวางใจเป็นกุศลได้แบบนี้ เราก็จะมีจิตที่เป็นสุขสบายใจ ถือเป็นบุญแท้ และอานิสงส์ก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้น พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์